ก็เวลาคอนคู่เวลาเล่นด้วยกันเนี่ยเนาะคนบางคนน่ะคนบางคนน่ะใบให้ก็ได้นุกอ่ะ เขาจะยิ้มหน้าบานแก้มแตกเวลาเขาอยู่กับเพื่อนเขาอ่ะทุกคนความน่ารักของเขาอ่ะ คือ happy มีความสุขอ่ะ feel นั้นน่ะ น่ารักมากขนาดแค่สคริปต์เพลงนะทุกคนสคริปต์เพลง ที่น้องร้องเนี่ยบุ๋มไม่แน่ใจว่าน้องจะเอาสคริปต์นี้หรือเปล่าไปเล่นมีแต่เพลงสนุกสนุก เมดเล่แบบยาวๆเลยร้องด้วยกันน่ะ เพลงเดี่ยวเหมือนเพลงคู่อ่ะ feel นั้นน่ะ เวลาอยู่ด้วยกัน น่ารักมากดูรอยยิ้มอยู่ดูสีหน้าธนดลทุกคน คือแบบ สมกับที่นางหูแว่วเมื่อวานนี้ที่ไปกินข้าวกับพี่ FC อ่ะ ได้ยินเสียงพี่ FC พูดนึกว่าปายมา คือความสุขของกะทิเนาะอย่างว่าแหละเหมือนเราแหละเวลาเขาอยู่ด้วยกันความสุขของกะทิเราเหมือนกัน น่ารักเวลาอยู่ด้วยกันน่ารักเป็นแบบนี้แหละทุกคน ยิ้มแก้มแตก
อยู่กับเราแต่ใจร้องได้ไหม ร้องหน่อย อยู่กับเราก็เอาแต่ใจอยู่กับเราก็เอาแต่ใจเธอไม่ยอมไม่ไปกับใครเธอตั้งใจจะไปกับเราใครรู้บ้างหรือเปล่าเซ็งเซ็งแฟนเราชอบเอาแต่ใจ Let's go ตอนโทรไปก็บอกว่าไม่โทรมาเธอบอกให้ ไม่โทรไป
ว่าไม่
ชวนไปเดินก็บอกให้ไปคนเดียวพอจะออกไปคนเดียวบอกฉันไว้
ซ้ายซ้ายซ้ายก็บอกให้ขวาขวาขวาเธอบอกให้หน้าหน้าหน้าเธอยังไง
ซ้ายซ้ายซ้าย ชี้ยังไง
ชวนกินปลาเธอบอกจะไปกินปูพอบอกจะไปกินปูไม่ไป
จริงละไม่ใช่ละไม่ใช่ละสนุกกันเติมไปนะจ๊ะฉันจะเยอะฉันจะเยอะพอบ่นเขาหน่อยก็น้อยใจนะที่รักนะที่รักรู้สึกว่าอยากจะบ้าตาย
อยู่กับเราก็เอาแต่ใจอยู่กับเราก็เอาแต่ใจเธอไม่ยอมไปเป็นกับใครเธอตั้งใจจะเป็นกับเราใครรู้บ้างหรือเปล่าเซ็งเซ็งแฟนเราชอบเอาแต่ใจ
Let's go อยู่กับเราก็เอาแต่ใจอยู่กันไปยิ่งเอาแต่ใจเราก็ทนทนไปบ่นไปเธอทำอะไรก็เอาเป็นเหมือนกันหรือเปล่าแบงเซ็งแฟนเราชอบเอาแต่ใจ สองรอบนะนี่สองรอบนะเราไปบนสองรอบก่อน
คอรัสเขาร้องตอนไหนครับ
คอรัสเมายังไม่สั่ง โอ้แม่นุ่นน้องน้องทองจ้าเธอคือนางฟ้าหรือนางมาคนมาจากทิพย์วิมานไหนฉันไม่ช่างโซเบียส่วนสูงของเอวงามตาโอ้ยอยากจากฟ้ามาสู่เรนเธอเฉียบพระอินทร์คงเพ้อรำพันมาโดน
ได้สบตาสิ่งแค่หนึ่งครั้งเราถูกบังคับให้ชะงักอยากไปแจกความที่โรงพักโรยความรักของฉัน
ว้าว
บาดเจ็บคอเท้าระบมนักเพราะตกหลุมรัก20 คนเลืออดเลือทนนะต้องเพิ่มลำพันหัวใจ
อยากบอกคนดีว่าพี่มีสองรักน้องปีหนึ่งจังเลยโชคงามสามเชยได้โปรดฉันเลยว่าถ้าพี่จีบจะจีบพี่ไหม
อยากบอกคนดีว่าต่อไปนี้ถึงใครยิงพี่ก็คงไม่ตายเพราะว่าห่วงใจที่ฝากเอาไว้ให้มันอยู่ที่น้องคนเดียว
เราสวัสดีคนถึงหน้าเวทีทุกคนที่มาร่วมดูเราดูไปและไปแซงกันแล้วกันนะครับ
จะบอก
เอาเตรียมตัวช่วยกันแล้วกันครับ Let's go เยี่ยมเลย อยากบอกคนดีว่าพี่ปีสองรักน้องปีหนึ่งจังเลยสมงามสวยสมเลยได้โปรดฉันเลยว่าถ้าพี่จีบและจะจีบไหม
จะ อยากบอกคนดีว่าต่อไปนี้ถึงใครยิงพี่ก็คงไม่ตายเพราะว่าดวงใจที่ฝากเอาไว้ให้มันอยู่ที่น้องคนเดียว
เป็นไงไม่รู้ว่ามาไงอาการรักเธอ ก็รู้มีคนจองมาไปยืนมองตกเย็นก็เพ้อ
ยิ้มให้เมื่อเจอกันก็รู้ไม่วันวันไม่กล้าขอเบอร์ เขารู้เธอมีแฟนไม่ได้จะไปแทนที่คนของเธอ
ช่วยกันมาไอ้คนมาทีหลังก็ต้องเศร้าต่อไปแต่อดใจไม่ไหวเมื่อได้ใกล้กับเธอใจจบตายอยู่แล้วนะ รักนี้ไม่ได้หรอกเธอ
ช่วยกันจ้า ต้องรักคนมีเจ้าของแอบมองทุกวันไปหลงรักแฟนชาวบ้าน
เชิญเชิญ
ใครจะรู้ตัวคนน่ารัก
น่ารักจริงๆนะ
ถูกใจนะไม่เคยเป็นอย่างนี้
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองเช้าเย็นกูรู้ว่าคงจำได้แค่เท่านี้แค่พบเธอ
หลงรัก
คิดถึงเลยนอนฝันดี แค่พบเธอคิดถึงโอ้ย
เลยนอนฝันดี